จะเป็นในส่วนของตัวที่เอาไว้บดนะครับ มันเปิดแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็จะปิด อันนี้เปิดให้ดูด้านในนะครับ พอเราปิดมาแล้วก็ล็อก ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นพื้นที่ในการใส่ โครงไก่นะครับ ตรงนี้ก็จะมี ตัว ยางกั้นให้ด้วย เสร็จแล้วตัวด้านล่างนะครับ จะเป็นที่ที่แบบพอบดลงมาก็ จะเป็นรูๆนะครับ ตะแกรงรูๆก็เปิดแบบนี้ได้ นะครับ เวลาปิดก็เอาขึ้น แล้วก็ปิดล็อกเหมือนตัวข้างบนนะครับ ก็จะล็อกแบบนี้นะครับ โอเค อันนี้ ส่วนช่องข้างล่างนะครับเขาก็จะมีตัวถาดตัวนี้ให้ ตัวถาดก็จะ มีล้อเล็กๆนะครับ เอาไว้รับ วัตถุดิบของเรา แบบนี้นะครับ มีล้อเลื่อนให้ โอเค ในส่วนตรงนี้ตัวเครื่องลูกค้าสั่งเป็นไฟ 380V นะครับ ซึ่งทางบริษัท จะไม่ได้เทสให้ก่อนส่งนะครับ เนื่องด้วยไฟที่ บริษัทเราใช้ 220 นะครับ ตรงนี้ถ้าลูกค้าได้รับเครื่องไปแล้วอ่ะ รบกวนลูกค้าถ่ายวิดีโอตั้งแต่ครั้งแรกที่เทสเลยนะครับ จะได้เป็น หลักฐานยืนยันนะครับ ว่าตัวเครื่องเราใช้งานได้ปกติหรือไม่นะครับ นี่จะเป็นตัวมอเตอร์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น สายไฟ ของเขา โอเค 380V นะครับ ข้างในตัวมอเตอร์สมบูรณ์ดีนะครับ ตรงนี้ก็จะมีฝาปิด ก็จะครอบแบบนี้ ก็ใช้วิธีปิดเหมือน ปิ่นโตนะครับ ตรงนี้ ตัวเครื่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ สายไฟ อันนี้รอบๆเครื่องนะครับ สินค้าไม่มีตำหนินะครับ พร้อมจัดส่งครับ